นี่ก็คิดว่าเป็นข้าวเกรียบกุ้ง เหมือนบ้านเรา คิดว่าน่าจะจืดหรือเปล่า
นี่มีน้ำตาลกับเอ่อ
ชูการ์น้ำตาลกับ
ginger
ขิง อ่า มีขิง
เราลอง
ฮะ
ขนมญี่ปุ่นเรา
อ๋อ เป็นขนมญี่ปุ่นโบราณ ฉันก็เลือกมา <laughs> ฉันก็เลือกถูกอ่ะ ฮะ
เลือก
เออ เลือกถูก อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวฉันจะลองแกะนะเธอ <laughs> เกือบไม่มีที่นอนวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวลอง อ่ะเธอดูนะ เดี๋ยวฉันจะลองกิน อืม มันเหมือนอะไรรู้ไหมอืมข้าวเกรียบบ้านบ้านเรานี่แหละ แต่ว่ามัน อืม บอกไม่ถูกเหมือนกัน อืม อืม นั่นแหละ อารมณ์ประมาณข้าวเกรียบบ้านบ้านเราอ่ะ อืม ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ